We're the aliens. We're the refugees.
เอาละครับผมก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ แล้วก็คนที่แวะเข้ามารับชมกันด้วยนะครับผม ก็วันนี้เนี่ยมาพูดถึงเรื่องของเกม Dust born พอดีว่าเอ้ยเกมนี้เนี่ยมันโวกจ๋าๆเลยผมก็เลยแบบ ต้องลองสักหน่อยแล้วว่าอะไรเงี้ยอยากถลำลึกเกินไปแล้วก็ อยากจะลองเล่นอะไรเงี้ย ก่อนจะเข้าเรื่องถึงเกม Dust born ครับพอดีว่ามีเรื่องอยากจะชี้แจงนะ ช่วงนี้เนี่ยผมเนี่ยป่วยนะครับคือเป็นไข้อะครับ เนื่องจากว่าฝุ่น PM 2.5 หรือว่าการเผาอ้อยอะไรก็แล้วแต่ นั่นแหละคือที่อยู่ของผมเนี่ยมันได้รับผลกระทบแบบรุนแรงนะครับเลยทำให้ร่างกายไม่ค่อยดีเท่าไหร่ พอมาคิดดูแล้วอ่ะคือผมจะมีชีวิตอยู่ถึง 40 ปีหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลยนะดูทรงแล้วคือ โลกมันอยู่ยากขึ้นทุกวันจริงๆนะไม่ว่าจะเป็นในเกมหรือว่านอกเกมอะไรก็แล้วแต่เลยครับ อ่ะถ้าเกิดว่าแบบมีเสียงหลงหรือว่ามีอะไรแบบอะไรเงี้ยคือก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ พอดีว่าบางทีก็เจ็บคอด้วยอะไรเงี้ยพูดเยอะไม่ค่อยได้อะไรเงี้ย บางทีพูดติดๆขัดๆอะไรอาจจะแบบคนดูอาจจะฟังแล้วแบบ ไอ้นี่มันพูดอะไรของมันว่าอะไรเงี้ย <laughs> ก็อยากให้เข้าใจนะครับมันเป็นอาการป่วยของผมเอง เอาละครับทีนี้เนี่ยคือมาพูดถึงเรื่องของเกม Dust born เนาะ ก็เกม Dust born เอ้ย ลืมพูดคำนี้เลยอะ ก่อนจะไปรับชมอะกดติดตามให้หน่อยนะครับพอดีว่าโอ้ลงคลิปไปแล้วคนไม่ติดตามเยอะมากแต่มีแต่คนดู อย่างน้อยช่วยๆกันกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับผมขอบคุณล่วงหน้าเลย เกม Dust born นะครับผมก็ได้ถลำลึกเข้าไปนะว่าเกมนี้เนี่ยมันเป็นเกมที่โวกนะ เคยได้ยินข่าวมา ไกลละแบบ ตั้งแต่ปีที่แล้วมั้งครับ แบบได้ยินข่าวมาว่าเกมนี้มันเป็นเกมสำหรับคนโวกนะมันไม่เหมาะสำหรับเราเลยนะแต่ว่าผมเนี่ยก็ได้อยากจะแบบ ถลำลึกนะอยากจะรู้ว่าเอ๊ะ เกมที่เขาสร้างมาเพื่อมันโวกโดยเฉพาะเนี่ยมันเป็นยังไงมันรุ่งไหมอะไรเงี้ย คือ Dust born เนี่ย เจ๊งไปแล้วนะครับเจ๊งไปแล้วใน Steam มีขายนะ แต่ว่าผมเนี่ยก็ อยากจะลองว่ะ ผมก็เลยจัดการสั่งซื้อนะครับใน Steam ไปในราคา800 บาท 800 บาทคือแพงมากกับตัวเกมที่มันให้มานะครับคือมันแพงแบบเหลือเชื่อเลยอะ ซึ่งก็นั่นแหละครับคือมันเป็นเกมสำหรับคนโวกนะมันไม่ได้เหมาะกับเรานะครับแต่ว่าเราก็เถลิงเข้าไปเองอะช่วยไม่ได้นะครับก็ต้องจ่ายแพงไปอ่ะทีนี้นะครับคือเราจะมารีวิวกันแล้วว่าเอ๊ะเกมนี้เนี่ย ทำไมมันถึงเจ๊งแล้วทำไม ผู้สร้างเนี่ยมันมีตำหนิอะไรเกมเมอร์แบบไม่มาซื้อเกมเล่นอะไรเงี้ย เรามารับชมกันเลยครับ ข้อที่1เลยผมให้นะฮะกราฟิกนะครับ กราฟิกเนี่ยอยากจะเปรียบเทียบกับเกมที่ผมเล่นมากเลยอ่ะ มันเป็นสไตล์งาน art เดียวกันนะครับ ซึ่งนั่นก็คือเกม Zenless Zone Zero หรือว่าเกม ZZZ งานอาร์ตแบบเดียวกันเป๊ะเลย แต่เกมซื้อกับเกมฟรีเนี่ย ทำไมความละเอียดอ่อนของงานภาพมันต่างกันชัดเจนเลยอะ เกมซื้อในราคา 800 บาท ทำออกมาได้ห่วยมาก คือตอนที่ผมลองไปเล่นครับ ไม่ว่าจะเป็น dialogue การพูดนะครับ หรือว่าการเคลื่อนไหวของตัวละครแอนิเมชันอะไรเงี้ย มันดูแข็งทื่อไปหมดเลย แล้วก็แบบการทักทายอะไรตัวละครการพูดแบบแอนิเมชันแบบเสียงไปแล้วแต่ปากยังไม่ไปอะไรเงี้ย ปากขยับอะแต่เสียงอะยังไม่มาอะไรประมาณนั้นนะครับ โอ้โห 800 บาทนี่ตายห่าละ อันนี้คือการเคลื่อนไหวของตัวละคร เรื่องกราฟิกนะครับทำออกมาได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ไม่สมราคา 800 นะครับ ทีนี้นะครับคือเรื่องของเสียงพากย์ตัวละครนะครับ เสียงพากย์ตัวละครเนี่ย มันเหมือนไม่ใช่เสียงพากย์ของนักพากย์มืออาชีพอะครับ มันเป็นเหมือนของมือสมัครเล่นที่แบบว่ายังไงอะแบบมันไม่อินอะเวลาพูดแบบจุดสำคัญเนื้อเรื่องสำคัญอะไรอย่างเงี้ยว่าแต่เกมนี้มันมีเนื้อเรื่องสำคัญด้วยเหรอวะผมเล่นผมยังไม่เจอเลย ไม่มี แล้วก็เสียงพากย์อย่างแบบห่วยอะเอาง่ายๆคือห่วยเลยอะคือแบบมันฟังแล้วแบบมัน เฮ้ยบ้าบอที่สุดทำไมตัวละครตัวนั้นมันออกเสียงแบบนี้ทำไมมันพูดแบบนี้วะอะไรเงี้ย มาถึงเสียงพากย์แล้วเนี่ยคือ dialogue ข้อความในการสื่อสารของตัวละครอะ อะไรอะไรก็มุ่งเน้นไปทาง woke หมดเลยคือ ก็ช่วยไม่ได้เนาะคือมันเป็นเกม woke อะนะ มันมุ่งเน้นไปทาง woke จริงๆครับเราไม่สามารถที่จะแบบเป็นตัวของตัวเองได้คือกูต้องเกย์กูต้องแบบ LGBTQ ตลอดทั้งเรื่องเลยอะที่ผมเล่นมานะแต่ผมเล่นไม่จบนะครับต้องบอกว่าผมเล่นไม่จบ นั่นแหละครับคือเรื่องของการพากย์เนี่ยก็สำคัญ เสียงพูดเสียงอะไรการแบบตะโกนของตัวละครอะไรอย่างเงี้ย สำคัญอยู่นะเพราะว่ามันต้องอินต่อเกมอะเนาะแต่อันนี้คือแบบ อ๋อผมฉุกคิดได้แล้วผมรู้แล้วทำไมเสียงพากย์มันถึงเป็นแบบนี้คือเพิ่งมารู้ตอนอัดคลิปนี่แหละ ผมว่าน่าจะไปจ้างคนที่เป็น LGBTQ อะหรือว่าเป็นเกย์เป็นอะไรก็แล้วแต่เขาน่าจะไปจ้างคนนั้นมาพากย์เพราะว่าเสียงตัวละครอะมันใช่เลยอันนี้คือใครรู้อะคอมเมนต์มาหน่อยนะครับ ว่าผมสันนิษฐานถูกไหม อันนี้คือแบบเพิ่งมาคิดได้อะตอนอัดนี่เลยอะ ถ้าเกิดมันผิดอะก็ต้องขออภัยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดมันถูกต้องโอ้แสดงว่าเซนส์ผมแรงอยู่ มันเหมือนไปจ้างไอ้พวกนั้นมาเว้ย มันไม่ได้จ้างมืออาชีพมาเพราะว่า แต่ที่ผมเล่นเกมหลายๆแนวมาครับคือนักพากย์มืออาชีพของอิงอ่ะไม่ได้เป็นแบบนี้แน่นอนผมเลยรู้เลยว่า น่าจะเป็นแบบจ้างพวก นักพากย์มือสมัครเล่นมาพากย์อะไรประมาณนี้ละมั้ง ต่อมานะครับจะเป็นเนื้อเรื่องของเกมนะครับคือ ที่ผมเล่นไปประมาณ3ชั่วโมงอะนะ ผมไม่รู้เลยว่า จุดเด่นจุดพีค จุดจบของเกมมันคืออะไร ผมเล่นไม่จบใช่ไอจุดจบอะตัดออกไปเลยแต่ว่า จุดเริ่มต้นจุดพีคอะอยู่ที่ไหนใครเรียนการสร้างแอนิเมชันหรือว่าการสร้างการ์ตูนอะไรเงี้ยการสร้างเกมเนาะ เขาจะรู้เลยว่า มันจะมีการเขียนบทเลยครับแบบว่า จุดเริ่มต้นเป็นยังไง จุดพีคเป็นยังไงจุดจบเป็นยังไงเราจะวาง3โครงนี้ไว้ก่อนโอเคอันนี้จะเป็นการพากย์เสริมนะครับคือมันคือ storyboard นั่นแหละครับใครที่เคยทำวิจัยหรือเรียนมาจะรู้นะครับจะรู้เลยว่ามันจะต้องทำ3ข้อนี้ แต่ทีนี้เนี่ยในเกม Dust Born เนี่ย3ข้อเนี่ยผมหาไม่เจอเลยเว้ย อันไหนจุดพีคอะตัวละครพระเอกเราจะได้โชว์เทพตอนไหนอะเป็นพระเอกโชเนนตอนไหน หรือว่าแบบมีใครตายไหมในเรื่องแบบทำให้เราเศร้าทำให้เราอินอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าแบบมีการแบบได้ดาบศักดิ์สิทธิ์มาครอบครองไหมแบบ Excalibur อะไรเงี้ย นั่นแหละครับคือมันไม่มีในเกมนี้คือแบบตลอดทั้งเกมอะที่ผมเล่นมานะผมจะได้ยินเสียงของตัวละครมันบ่นมาตลอดทางอะแบบ มันพูดไปเรื่อยของมันอะแบบ ฉันเป็นเกย์นะแบบฉันจะทำอย่างนี้ฉันจะทำอย่างนี้แบบ โอ้จนรำคาญจริงๆคือแบบโอ้โห800 บาทที่เสียไปอยากเอาคืนมาผม refund ไม่ได้แล้วเพราะว่าตอนนั้นอะ คือเล่นเกมไป3ชั่วโมงแล้วมัน refund ไม่ได้แล้ว <laughs> เสียดายโอ้เจ็บใจ แต่ก็ช่างมันครับคือว่าแบบทำคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ยมาให้กับคุณผู้ชมดูเนาะก็ถือว่าคุ้มค่าแล้วกันครับ อ่ะก็ประมาณนี้แล้วกัน เนื้อเรื่องแบบ ห่วยมากการเดินเส้นเรื่องของตัวละครตัวเอกเราอะไรเงี้ยมัน นั่นแหละครับคือก็เขาคงไม่ได้ทำมาให้เราเล่นเขาคงทำมาให้พวก LGBTQ เล่น แต่ ทำไมเกมนี้ถึงเจ๊งวะ แสดงว่า LGBTQ เนี่ย เขาเล่นเกมกันน้อยหรือเปล่าหรือว่าเขาไม่เล่นเกมเลย ทำไมเขาไม่มาอุดหนุนเกมแบบ เฉพาะเจาะจงเขาอะ แล้วทำไมผู้พัฒนาถึงต้องมา ตำหนิเกมเมอร์หรือว่ามาอะไรด้วยอะ ก็คุณไม่ได้สร้างมาเพื่อเราใช่ไหม ก็งงเหมือนกันเนาะ แน่นอนว่าผมซื้อมาแล้วผมไม่เล่นแล้วล่ะจริงๆผมไม่เล่นละก็ปล่อยให้มันอยู่ใน Steam นั่นแหละไว้คือ โอ้ยไม่น่าถลำลึกเลยผม เจ็บใจอยู่เหมือนกัน อันนี้คือมารีวิวแบบสั้นๆนะครับแบบไม่ได้มาแบบเจาะจงเจาะลึกอะไรมาก อ่ะทีนี้ครับคือมาพูดถึงเรื่องของคำว่าคุ้มไหมที่จะซื้อมาเล่นลองดูนะครับผมตอบเลยว่า ถ้าคุณเนี่ย ชิลๆสบายๆ enjoy คุณซื้อมาก็อาจจะ work ก็ได้นะ มาฟังเสียงตัวละครบ่นอะไรเงี้ย แต่ถ้าแบบว่าคุณเป็นพวกแบบซีเรียสใช่ไหมกับเนื้อเรื่องหรือว่า บริบทตัวละครหรืออะไรต่างๆนานาเนี่ย ไม่เหมาะนะไม่เหมาะเพราะว่าตัวละครมันบ่นแบบมันพูดมากจริงๆคือแบบมันรำคาญอะ ซึ่งงาน art อะงาน art แบบเนี้ยผมเข้าใจอยู่ว่ามันน่าสนใจอะเพราะว่าผมอะก็เล่นเกม ZZ เหมือนกัน แต่เกมซื้อนะกับเกมฟรีอะ ต่างกันมากเลยอะ โอ้โหไปเล่น ZZ เถอะครับแนะนำสนุกกว่าเยอะ อ่ะก็ผมมารีวิวให้เกมนี้ผมให้ ถ้าผมให้คะแนนเนี่ยทุกคนจะด่าผมไหม เต็ม10อะ ผมให้3คะแนนถ้าเกิด3คะแนนเนี่ยคือมันน้อยไปหรือว่ามันมากไปเนี่ยขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะครับแต่ว่า จากใจคนที่เล่นจริงๆเนี่ยโอ้โหที่เป็นผมนะที่เป็นเจ้าของช่องเนี่ยผมบอกเลยว่า3คะแนนเนี่ยผมให้เพราะว่า ผมชอบกราฟิกแต่ผมไม่ได้ชอบดีไซน์ครับผมชอบกราฟิกเพราะว่า พยายามทำให้มันเป็นงาน art อะผมให้แค่กราฟิกแล้วกันนอกนั้นคือตัดหมดเลย ทำออกมาได้แย่มากตรงนั้นนะครับ3คะแนนเต็ม10นะครับคืออันนี้คือรีวิวจากใจตรงๆเลยนะครับ ครับก็วันนี้เนี่ยคือต้องขอลาแล้วล่ะเพราะว่าผมก็ป่วยด้วยคือแบบโอ้โหไม่ว่าจะเป็น PM 2.5 การเผาอ้อยแบบโรงงานอะไรต่างๆโอ้ยพื้นที่แบบผมยังคิดในใจอยู่เลยว่า อายุ40เนี่ยจะถึงไหม อ่ะก็ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับคือใครที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยอย่างน้อยก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้บ๊ายบายครับ
I come alive, burn in the night like wildfire. Find me in the blue unknown, I'm following the stars. Swear I will run until I run out of air in my lungs. Fighting for the ones that are lost in the heart. Oh, I know it's hard to see the end. I know it's hard to see the end. We gotta make it out, my friend.